สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับสมัยอีกแล้วนะคะ กับทริปหน้าไปแน่จ้า วันนี้เรามาอยู่กันที่ห้อง Deluxe Sea View Upper Room นะคะ เป็นห้องชั้นสองของ Anda Resort นะคะ ห้องนี้จะอยู่บน ห้องอาหารนะคะ วิวดีมากค่ะทุกท่านค่ะ เป็นห้อง Sea View นะคะ ตามชื่อเขา Deluxe Sea View Upper Room Upper Room ก็คือชั้นบนนะคะ บรรยากาศรอบๆจะเป็นประมาณนี้จ้ะ ทั้งหมดในห้องนี้จะมีด้วยกันหลักๆก็คือสามโซนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหนึ่งจะเป็นโซนระเบียง สองโซนห้องนอน แล้วก็สามโซนห้องน้ำนะคะ ระเบียงห้องนี้จะกว้างมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นคนไทยส่วนมากจะชอบพักห้องนี้ซีวิวแบบนี้แหละท่านคะ ระเบียงกว้างมาก แถมยังมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งเล่นบริเวณหน้าหาดอีกนะคะ นี่ น้ำทะเลสวยมาก ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็แนะนำเป็นพักห้องนี้นะคะ Deluxe Sea View Upper Room นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในก่อนว่าด้านในมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในตรงนี้จะมีเตียงนุ่มๆแบบนี้เป็นเตียง king size นะคะ ให้บริการผมตรงนี้จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดผมนะคะ ตรงนี้จะมีเอ่อคล้ายๆกับมุ้งลวดสามารถแกะออกมาได้นะคะ แล้วก็ฝั่งมาทางนี้ ฝั่งนี้จะเป็นมินิบาร์นะคะ มินิบาร์แต่ละห้องเนี่ยจะมีน้ำบริการให้สองขวดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีมุมชากาแฟบริการให้นะคะ อย่างอื่นอย่างเช่นน้ำโค้กน้ำอัดลมอะไรแบบนี้ ถ้ามีอยู่ในตู้ก็สอบถามกับเจ้าหน้าที่ทางล็อบบี้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แล้วก็มุมตรงนี้จะเป็นมุมชากาแฟจ้า นี่เลย มีกาต้มน้ำร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ม่านเนี่ยตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ นี่ถ้ามันร้อนเกินไปก็ปิดได้ แต่ว่าถ้าอยากเห็นวิวทะเลแนะนำให้เปิดดีกว่ามันจะโอเคกว่านะคะ ถัดไปจากห้องนอนก็จะเป็นในมุมของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำบรรยากาศดีมาก อาบน้ำไปแล้วยังสามารถชมทะเลได้อีกนะคะ ห้องน้ำที่นี่ห้องนี้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีบริการเนี่ยค่ะ แชมพูสบู่นะคะ แล้วก็ครีมนวดผม เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีบริการ แล้วก็หันมาอีกนิดนึงมันจะเป็นฝั่งของชักโครกนะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็มีบริการเหมือนกันนะคะ นี่ ห้องทุกห้องของ Anda Resort นะคะ จะมีบริการเป็นตู้เซฟ แล้วก็มีร่มบริการในห้องด้วยนะคะ นี่ เปิดติดตั้งรหัสผ่านอะไรได้เลยนะคะ เป็นไงคะสำหรับห้องนี้ Deluxe Sea View Upper Room ประทับใจกันมากน้อยแค่ไหน เม้นบอกทางด้านล่าง คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเราจะไปห้องประเภทไหนกันต่อติดตามได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ